พระบรมมหาราชวัง คือสถานที่ประทับขององค์พระมหากษัตริย์ และเหล่าพระมเหสีเทวี รวมถึงพระราชโอรสและพระราชธิดา สนมกำนัล ตลอดจนเหล่าข้าราชบริพารและข้าราชการ เป็นศูนย์กลางในการบริหารประเทศของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระยะเวลายาวนาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ พระบรมมหาราชวัง ล้อมรอบด้วยกำแพงสีขาวในปัจจุบัน ก่ออิฐถือปูน มีใบบางรูปเสมา เรียงรายอยู่บนสันกำแพงโดยรอบ พระบรมมหาราชวังนั้น ตั้งอยู่บนถนนหน้าพระลาน ตรงข้ามกับท้องสนามหลวง หรือทุ่งพระเมรุ ด้านทิศตะวันออกจรดถนนสนามชัย ทิศตะวันตกจรดถนนมหาราช ทิศใต้ด้านหลังของพระบรมมหาราชวังนั้น จรดถนนท้ายวัง บนสันกำแพงนั้นมีป้อมรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ป้อม มีพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท ตั้งอยู่บนกำแพงของพระบรมมหาราชวัง บนถนนสนามชัย ภายในพระบรมมหาราชวัง มีถนนสายสำคัญอีกสามสาย คือ ถนนอมรวิถี ถนนจักรีจรัญ ถนนเขื่อนขันนิเวศ ซึ่งภายในพระบรมมหาราชวังนี้ ประกอบด้วยพระที่นั่ง หมู่พระตำหนัก และสถานที่สำคัญอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น หมู่พระมหามณเฑียร พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมหาสุริยพิมาน พระที่นั่งบรมพิมาน หอศาสตราคม หรือหอพระปริตร พระที่นั่งราชฤดี หอพระสุลาลัยพิมาน หอพระธาตุมณเฑียร พระที่นั่งดุสิดาภิรมย์ พระที่นั่งสนามจันทร์ หมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท และยังมีพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ศาลาศาสตร์ไทยสมาคม และศาลาลูกขุนในเป็นต้น ซึ่งพระบรมมหาราชวังนั้นแบ่งออกเป็นส่วนสำคัญได้สามส่วน คือพระราชฐานชั้นนอก พระราชฐานชั้นกลาง พระราชฐานชั้นใน ซึ่งพระราชฐานชั้นนอกอยู่ด้านหน้าพระราชวังทางทิศเหนือ เป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการต่างๆในอดีต เช่น ศาลาลูกขุนในฝ่ายทหาร กรมพระกลาโหม ศาลาลูกขุนในฝ่ายพลเรือน กรมมหาดไทย กรมท่า กรมคลังสมบัติ กรมล้อมพระราชวัง กรมสนมพลเรือน พระราชฐานชั้นกลาง อยู่ส่วนกลางของพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ตั้งสำคัญของพระมหาปราสาท พระราชมณเฑียร ประกอบด้วยพระที่นั่งและตำหนักสำคัญต่างๆ ที่ใช้ประกอบในงานพระราชพิธี พระราชฐานชั้นใน อยู่ด้านหลังด้านในสุดของพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยพระตำหนักที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระมเหสีเทวี พระราชโอรสพระราชธิดา ตลอดเจ้าจอมสนมกำนัน ซึ่งเป็นพนักงานหญิงล้วน และยังเป็นที่ประทับของเหล่าพระบรมวงศ์ ข้าทูลลองธุลีพระบาทฝ่ายในที่เป็นหญิงล้วน และเจ้านายผู้ชายที่ยังทรงพระเยาว์มีพระชันษาไม่เกิน สิบสาม ปี และยังมีส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระอารามหลวง อยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง ตามคติความเชื่อของไทยแต่โบราณ และยังมีสนามชัย เป็นสนามหญ้าขนาดเล็ก อยู่ภายในกำแพงพระบรมมหาราชวัง อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อยู่ด้านหน้าของศาลาศาสตร์ไทยสมาคม ซึ่งวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้เรียกกันโดยสั้นๆว่าวัดพระแก้ว เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่เรียกกันว่าพระแก้วมรกต วัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นภายในเขตพระบรมมหาราชวัง ตามแบบแผนการสร้างพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ครั้งโบราณ เป็นวัดที่มีเฉพาะเขตพุทธาวาส ไม่มีเขตสังฆวาส เพื่อให้พระสงฆ์เข้าจำพรรษา ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระบรมมหาราชวัง มีกำแพงวัดล้อมรอบทั้งสี่ด้าน มีพระระเบียงคดเป็นห้องยาว รายล้อมพระอาราม บนผนังพระระเบียงนี้มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบ มีประตูทางเข้าวัดทั้งหมดเจ็ดประตู ภายในพื้นที่ของพระอาราม ประกอบด้วยศาสนสถานและศาสนวัตถุสำคัญต่างๆ เช่น พระอุโบสถ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ศาลารายรอบพระอุโบสถ หอพระราชพงศานุสรณ์ หอพระราชกรมานุสรณ์ พระเศวตกุฎาคารวิหารยอด หอระฆัง หอพระคันธาราราช หอพระมณฑป หอพระมณเฑียรธรรม หอพระนาค วิหารยอด ปราสาทพระเทพบิดร พระศรีรัตนเจดีย์ รูปนครวัดจำลอง พระพุทธรูปหินจากอินโดนีเซีย พระปรางทั้งแปดองค์ รูปหล่อของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ซึ่งรายละเอียดของโบราณสถานและโบราณวัตถุเหล่านี้จะขอนำมาเล่าอย่างละเอียดในคลิปต่อๆไป และส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ของพระบรมมหาราชวัง ที่ใช้จัดกิจกรรมและงานพระราชพิธีต่างๆ คือสนามหลวงอยู่ทางด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวัง อยู่นอกเขตพระราชฐานด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเป็นรูปแบบสนามที่จำลองมาจากการสร้างของสมัยกรุงศรีอยุธยา ใช้เป็นที่ประกอบงานพระราชพิธีสำคัญในอดีต นิยมเรียกว่าทุ่งพระเมรุ การสร้างพระบรมมหาราชวัง เริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง มีพระประสงค์ที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ จึงได้สถาปนาพระบรมมหาราชวังขึ้น เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้ ร้อยยี่สิบห้า ครั้งแรกสร้างขึ้นด้วยไม้ทั้งสิ้น ล้อมรอบไปด้วยเสาระเนียดเป็นกำแพง จนเมื่อ สิบ มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้ว ทรงทำพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสวัสดิมงคล จนวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จึงได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารสู่พระราชมณเฑียรสถาน ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษก เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ขึ้นเป็นพระปฐมกษัตริย์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ ซึ่งเมื่อแรกสร้างนั้น พระบรมมหาราชวังมีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ ต่อมาในรัชกาลที่สอง ได้ขยายอาณาเขตของพระบรมมหาราชวังออกไปทางทิศใต้ พร้อมการสร้างป้อมปราการเพิ่มขึ้น จึงมีเนื้อที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไร่สองงาน กำแพงทิศเหนือยาว สี่ร้อยสิบ เมตร ทิศตะวันออกยาว ห้าร้อยสิบ เมตร ทิศใต้ยาว สามร้อยหกสิบ เมตร ทิศตะวันตกยาว หกร้อยสามสิบ เมตร และสุดท้ายนี้ ตั้งแต่สถาปนาราชธานีขึ้นใหม่นั้น มีการแก้นามพระนครถึงสามครั้ง ครั้งแรก รัชกาลที่หนึ่งพระราชทานนามพระนครแห่งใหม่นี้ว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินทร์อโยธยา ต่อมารัชกาลที่สาม จึงทรงแก้นามพระนครเป็นกรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทร์อยุธยา และครั้งที่สาม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงแก้นามพระนครอีกครั้งเป็นกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งนามพระนครที่ได้รับพระราชทานนี้ ได้ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า กรุงเทพมหานคร นั่นเอง หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่น หรือเพื่อนๆ อยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้ แจ้งเข้ามาครับ เราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม การส่งต่อคลิปเหล่านี้ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิปหน้า ช่อง kanalab ขอบคุณครับ